ตายครับพี่น้องครับนี่ เวลาเพียงหนึ่งมื้อแล้วก็หนึ่งคืนครับผมนี่ เฮ็ดให้แปลงเขานะครับที่เป็นนาไฮ่ของหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับพี่น้องครับนี่โอ้ย ท่วมไปในพริบตาเลยทีเดียวนะครับสำหรับแปลงของเรานั่นก็คือแปลงของข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับผมพี่น้องครับนี่โอ้ย เพิ่งหว่านปุ๋ยนะครับได้สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับเนี่ย ครับสวัสดีครับพี่น้องปอกไปที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับมาแล้วครับผมอย่างที่ผมได้เกริ่นนำนะครับให้พี่น้องปองไปนะครับได้เบิ่งกันนะครับสำหรับเช้ามื้อนี้นะครับผมนี่ ตายครับพี่น้องครับนี่เนาะ ตอนนี้นะครับ ท่วมจากหน้าถ้ำนะครับซึ่งตอนนี้ล่ามขึ้นมาหอดหน้าไฮ่แล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ และนอกจากนั้นครับพี่น้องครับนี่ผลปรากฏว่าตอนนี้นะครับได้มาท่วมเขานะครับ สองไฮ่หน้านะครับของหนุ่มขวัญชัยแล้วนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับเข้าไปเบิ่งกันเลยครับผม อุ้ยเป็นตาหน่ายครับพี่น้องครับ เอาเข้ามาเบิ่งนะครับสำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ของเราครับผมนี่ โอ้ยเบิ่งครับพี่น้องครับนี่ เป็นตาสอนให้เนาะ นี่ นี่ครับผมนี่เห็นตาปลายครับผม ซึ่งเหลือบอกกี่ยอมครับพี่น้องครับนี่ แล้วก็อยู่โซนทางพุ่นพร้อมครับนี่เอา เอาย่างไปเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้องครับเนาะ ส่วนนี้ก็คือพวกลอบพวกไส้ซิ่งพวกเบ็ดนะครับของพี่น้องเกษตรกร ผู้ที่เพิ่นหาป่าเนาะ เอาเข้ามาเบิ่งฝากทางด้านนี้ครับผมนี่ สำหรับข้าวเหนียวนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ ข้าวเหนียวนาปีนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับผม นั่นก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับพี่น้องครับนี่ เห็นแต่ปลายริบๆอยู่นี่ครับผม นอกนั้นขาวจากภาคเลยทีเดียวนะครับ สรุปแล้วตอนนี้นะครับผมข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ของเรานะครับ ตรงบริเวณนาโคกนะครับหรือว่านาไฮเนาะ ตอนนี้ก็ท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ เอาส่วนอยู่ไฮทั้งเทิงนะครับอยู่เทิงกันไปนี่ ก็คือ ข้าวไก่น้อยจากสปป.ลาวนะครับซึ่งผมเพิ่งเฮ็ดคลิปไปเนาะ เอานี่อยู่ให้ใกล้ๆกันนี่ครับพี่น้องครับนี่ เอาจังไปเบิ่งน้ำกันครับนี่ใกล้ๆกันนี่ครับผมสิเป็นยังไงเนาะเอาครับผม เอานี่ครับผมพี่น้องครับนี่ เข้ามาเบิ่งนะครับสำหรับข้าวไก่น้อยจากสปป.ลาวของเราครับผม เพิ่งเฮ็ดคลิปนะครับได้มือสองมือที่ผ่านมาผลปรากฏว่าตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยเห็นแตะปลายเนาะครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับผมนี่เห็นแต่ปลายริบๆนะครับ โอ้ย นี่ครับผม ให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันเนาะ โอ้ยนี่นี่ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่นี่นี่ เป็นตะนายให้ นี่กำลังออกห่วงงามๆครับพี่น้องครับนี่ สำหรับข้าวไก่น้อยจากสปปลาวนะครับผม แล้วผมก็คิดว่าคงสิบ่รอดนะครับเนื่องจากว่าน้ำตอนนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับนี่ น้ำน้ำจากข้างล่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับน้ำแกงนอนดันขึ้นมา แล้วก็น้ำจากไฮ่นาทั้งเทิงนะครับก็ไหลลงมาเรื่อยๆคือกันครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้นะครับก็เลยได้มาเว้าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับผมได้รับฟังกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้านะครับ ของน้ำท่วมนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับอยู่หม่องนี้เนาะครับนี่เนาะ เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องป้องปาย ไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม เป็นตนายครับพี่น้องครับ